ทุกอย่างก็เป็นงานเป็นเงินได้ทั้งนั้นแหละครับ แต่คำถามคือเมื่อเราต้องการเพิ่ม เราสามารถเพิ่มเวลา เพิ่มแรงได้ไหม ทำไมเราถึงต้องมีเครื่องมือ เราสามารถเพิ่มเวลาได้ไหม สุขภาพร่างกายเราสามารถเพิ่มได้ไหม อันนี้ keyword สำคัญ และงานที่เราทำอยู่ มันก็ต้องใช้เวลา มันก็ต้องใช้แรง ประเด็นคือเมื่อเราต้องการเพิ่ม มันก็ต้องใช้แรงเพิ่ม ใช้เวลาเพิ่ม เราสามารถเพิ่มได้ไหม มันก็ต้องใช้เวลา ด้วยเหตุนี้เราถึงต้องมีเครื่องมือ ถ้าเราไม่มีเครื่องมือ สุขภาพร่างกายเรา สามารถเพิ่มได้ไหม เวลาเรามีแค่นี้ ไองานที่เราทำอยู่ก็ต้องใช้เวลา เราสามารถเพิ่มเวลาได้ไหม ทำไมเราถึง เมื่อเราต้องการเพิ่มทำไมถึงต้องมีเครื่องมือ และนี่คือ keyword สำคัญ เราทำไมเราถึงต้องมีเครื่องมือ อย่าได้เหมารวมเอาเรื่องความคิดนู้นความคิดนี้มารวมกันนะครับ มันคนละเรื่องกัน